อาจารย์
ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมผู้นี้ให้ร่มเย็น นี้เป็นคุณ
ต้อง
ต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้า ท่านสั่งสอน อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศให้คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้ชัดเจนเอาแนะเอาเน้นไม่ได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร
หนอใคร
เปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้าง แนะนำแนวทาง อย่างครู เคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจเจ้าการเคารพคุณท่าน กตัญญู
โลก
โลกพยายามมาแผ้วพานคุณครู ขอกุศลบุญคุณค้ำชูให้ผู้มีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้าง แนะนำแนวทางอย่างครู ได้ทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจเจ้าการเคารพคุณท่าน กตัญญู โลกพยายามมาแผ้วพานคุณครู ขอกุศลบุญคุณค้ำชูให้ผู้มีสุขชั่วนิรันดร